เช้าวันที่สองของการเดินทาง ผมตื่นขึ้นพร้อมกับอากาศที่ค่อนข้างเย็น และเพื่อนของผมก็เริ่มที่จะบรรเลงอาหารเช้าที่เราได้เตรียมมาตั้งแต่เมื่อวาน นี่ นี่
ไข่ลอยฟ้า อดแดก โอ้โหแซนด์วิชแฮมไข่ดาวนะครับ
ครั้งนี้นะครับต้องขอขอบคุณเตาแก๊สจากสปอนเซอร์เราด้วยนะครับ พี่มิมี่นะครับ ขอบคุณมากครับผมที่ สนับสนุนเตาแก๊สปิกนิกให้กับเรา จุดหมายของผมและเพื่อนก่อนการเดินทางในวันแรก เราเพียงต้องการเดินทางจากฝั่งหนึ่งของประเทศไปอีกฝั่งหนึ่งต่างหาก และโดยที่เราไม่ได้เตรียมแผนอะไรไว้มากมาย คิดแต่ว่าเมื่อถึงจุดที่เราอยากพักเมื่อไหร่ก็แค่หยุด สถานที่ท่องเที่ยวก็คิดเอาแถวนั้นแหละ แล้วค่อยหาที่นอนตามอุทยาน และการเดินทางในวันแรกเราออกจากท่าเรือดอนสักเพื่อตรงเข้าสู่ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราด และก็นั่งตกลงกันเพื่อไปที่สะพานแขวนรูปหัวใจ และหาที่พักที่เขื่อนราชประภา แต่แผนเปลี่ยนเนื่องจากยังไม่เปิดให้กางเต็นท์ จึงต้องเริ่มเดินทางต่อตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่มาจนถึงอุทยานแห่งชาติเขาศกที่สอง หลังจากที่เราได้บอกลากับเจ้าหน้าที่ที่อุทยาน เราก็เริ่มออกเดินทางต่อ โดยมีจุดหมายคืออุทยานธรรมเขานาในหลวง ถนนที่สวยกับอากาศที่บริสุทธิ์ ทำให้ผมและเพื่อนดื่มด่ำกับความสุขที่หลั่งไหลออกมาทั่วร่างกายอย่างเต็มที่ ตอนนี้เราก็มาถึงอุทยานธรรมเจดีย์ลอยฟ้านะครับ
ตอนแรกไม่รู้ไงว่า
เดินขึ้นมาเขาเอารถขึ้นมาจอดบนนี้ ผมกับเต้ยเดินขึ้นมาครับ ทุกคน หอบเลย ทางขึ้นก็ผมว่าดีพอสมควรเลยครับ ดีเลยแหละครับ ไม่ใช่ดีพอสมควรอะ
เป็นไงบ้างครับขึ้นมาบนเจดีย์
หายใจทางปากครับกู
หอบครับ เริ่มชันขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ
ความรู้สึกแรกเมื่อผมมาถึงที่อุทยาน ทำให้ผมหยุดคิดนิดนึงว่าเราจะคุ้มไหมกับการเดินขึ้นไปเพื่อเห็นอะไรบางอย่าง ที่เราเองก็ไม่รู้ว่ามันจะทำให้เราประทับใจสักแค่ไหน แต่ในเมื่อเราตั้งใจแล้วว่าเราจะขึ้นไปพิชิตยอดสูงสุดให้ได้ ไม่ว่าเราจะเจออะไร ผมคิดว่ามันก็น่าจะเป็นสิ่งที่เราพอใจแน่นอน เพราะเราคิดไว้อยู่แล้วว่าการเดินทางครั้งนี้จะเป็นการทำตามหัวใจของตนเอง โดยไม่มีข้อแม้ เพราะบางทีร่างกายกับหัวใจมันก็ไม่เต็มใจให้กันเท่าไหร่นัก ทั้งๆที่ความคิดของเราก็รู้อยู่แล้วว่าร่างกายของเรานั้นไหวแน่นอน แต่บางทีร่างกายก็บอกกับหัวใจว่าเหนื่อย
คุ้มครับขึ้นมา
ภาพแรกเมื่อผมได้เดินทางขึ้นมาถึงยอดเจดีย์ที่สี่ ก็ทำให้ผมรู้สึกว่าความเหนื่อยล้าทั้งหมดมันได้หายไป และสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับการมาเที่ยวที่นี่ คือการสักการะศาสนาต่างๆ ที่ถูกตกแต่งและสร้างสรรค์ออกมาได้อย่างวิจิตรงดงาม และในช่วงเวลาที่ชีวิตพบเจอกับปัญหามากมายรุมเร้า หลายๆคนคงอยากจะเลือกที่จะหันหน้าเข้าสู่ทางธรรม เพื่อละทิ้งปัญหาและความวุ่นวายในชีวิต และคงจะดีกว่าถ้าทุกปัญหาที่เข้ามาในชีวิตเราจะสามารถออกแบบได้อย่างที่ใจเราต้องการ การได้ยืนนิ่งๆคิดถึงเรื่องราวในอดีตสักพักหนึ่งก็ทำให้ผมรู้สึกผ่อนคลาย และพร้อมที่จะเดินทางต่อขึ้นไปยังเจดีย์ที่ห้า ดีหน่อยที่เจดีย์ที่สี่มีสะพานทอดข้ามไปสู่เขาเจดีย์ที่ห้า ทำให้เราไม่ต้องเริ่มเดินขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ล้ามากครับ นี่ครับเมื่อเราขึ้นมาถึง น้ำดื่ม ดื่มได้เลยครับ นอกจากจะไม่เสียค่าเข้าแล้วยังให้น้ำดื่มอีกนะครับ คงจะมีแต่ที่นี่แหละครับเจดีย์ลอยฟ้า
การออกเดินทางท่องเที่ยวและทิ้งปัญหาต่างๆไว้เบื้องหลัง ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะทำให้จิตใจของคุณปล่อยวางและสงบขึ้น อุทยานธรรมเขานาในหลวง คือสำนักสงฆ์ที่ตั้งอยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี หลายคนคงอาจเคยเห็นซุ้มประตูทางเข้าสำนักสงฆ์กันมาบ้างแล้ว ซึ่งประตูนี้มีชื่อว่าซุ้มประตูพุทธาวดี และใครที่กำลังมองหาความเงียบสงบเพื่อพักผ่อนจากวันคืนที่เหนื่อยล้า ลองมาที่นี่กันดูนะครับ ปล่อยให้ใจของเราได้ใช้ธรรมชาติบำบัด คงจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดในการหลุดพ้นจากความทุกข์ มีบ้างบางครั้ง ความคิดบางอย่างมันผุดขึ้นมาในหัวของผม ว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ ผมพาเพื่อนมาลำบากหรือเปล่า แต่อีกหนึ่งความคิดก็แทรกขึ้นมาทันที ว่าบางทีการได้ออกมาเปิดโลกใบใหม่ให้กับตัวเอง และดื่มด่ำกับบรรยากาศที่เราใฝ่หามาตลอด ก็คงจะเป็นกำไรของชีวิต เฉกเช่นเดียวกับที่ผมเคยได้ยินมา มีเงินก็ไม่เท่ามีเวลาเป็นของตัวเอง และการที่ผมได้เอ่ยปากชวนเพื่อนคนหนึ่งมา ถ้าจะต้องเดินทางที่ตัวเองก็พอจะรู้อยู่แล้วว่ามันต้องเจอกับอะไร และลำบากขนาดไหน ถ้ามันไม่ใช่ทางของคุณ คุณจะตอบกับเพื่อนคนนั้นอย่างไร
เป็นยังไงบ้างครับ การเดินทางขึ้นไปเจดีย์ลอยฟ้าที่ห้า
อยากเชิญทุกคนมาเที่ยวนะครับ จะได้พบกับบรรยากาศที่สุดยอดมากเลย
ใช่ ไม่เหนื่อยครับ เดินขึ้นไปชิวๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แต่ขาลงจะเหนื่อยนะครับ
สบายมาก
เหนื่อยขาลงครับ เพราะขาขึ้นน่ะหอบแดกไปแล้ว หยอกครับหยอก
และจุดหมายที่ถัดไปของเราก็คือถ้ำผีหัวโต และหาที่แวะพักกางเต็นท์สำหรับค่ำคืนนี้ และเมื่อเราไปถึงก็ทำให้เราได้รู้ว่าเราไม่สามารถเดินทางได้โดยยานพาหนะต้องนั่งเรือออกไป และเมื่อสอบถามจากเจ้าหน้าที่ก็ได้ทราบว่าตอนนี้ยังไม่เปิดให้กางเต็นท์ค้างแรม และการนั่งเรือออกไปต้องมีค่าใช้จ่าย ซึ่งค่าใช้จ่ายของเรานั้นมีจำกัด เพื่อนของผมจึงเริ่มทำการหาที่พักอุทยานที่ใหม่ทันที และในที่สุดเราก็ตัดสินใจกันที่จะเดินทางไปสู่อุทยานหาดนพรัตน์
เชฟเต้ยทำอะไรให้เรากินครับวันนี้
นี่
อะไรครับ
อะไรค้าง
ขนมปังอีกแล้วเหรอครับ
ปังครับปัง
ได้อะไรมาบ้างครับวันนี้ อะไรฮะ
หมูครับหมู
โอ้ยนี่ได้หมูมาครับ
วันนี้ได้กินหมูหมู
วันนี้เราจะกินหมูกันครับผม
หมูลดราคา
หมูลดราคาเหลืออะไรครับ เชฟเต้ยหมูลดราคามาทำให้กินครับไป ความหิวไม่บรรยายบรรยายใครทั้งนั้นแหละ
ใช่แล้ว
พี่ฉีดวัคซีนกันมายัง
ฉีดครบแล้วครับ ครบแล้วสามเข็ม
ครบแล้วใช่ไหม
ครับผม
ได้สามเข็มแล้วเหรอ
ใช่ครับ
พี่ยังได้สองเลย
ได้สองเลย
เข้าเข็มสาม
ของพี่แอสตราสองเข็ม
อืมพี่
แล้วก็ที่นี่มีขายซิโนฟาร์ม
อืม
สองพัน
โอ้โอเคขอบคุณครับพี่สาวขอบคุณครับ
รู้ว่าเราไปกางเต็นท์ทิ้งไว้ก่อน
เออก็ได้
แล้วก็เดี๋ยวไปเที่ยวเวลากลับมาก็จะได้
อันนี้หนูหนูขายอะไรลูกเบอร์เกอร์ใช่ไหมคะ
เบอร์เกอร์กับแซนด์วิชอันนี้เป็นแซนด์วิช
เบอร์เกอร์กับแซนด์วิชนี่แซนด์วิชมีไข่ด้วยเออ
โอ้ยน่ากินจัง
อันนี้เป็นโบโลน่าพริกเผาไข่ดาว
โบโลน่าพริกเผาแซนด์วิชเปล่า
เอาเอาแซนเอ้ยกูเอาอันนี้กูเอาเบอร์เกอร์
เอาสี่กล่องไปเลย
เบอร์เกอร์
สี่กล่องเลยเหรอหนูชื่ออะไรคะ
บากี้
มากกี้เหรอโอ้ชื่อน่ารักจัง น้องน่ารักมากเลย
ไม่ต้องทอนครับ สเต็กนะครับวันนี้สเต็ก สเต็กเนื้อหมู แอนเนื้อหมา ไม่สู้เลย ไม่ครับหมด
นี่แหละครับแล้วแล้วเราก็ย้ายขึ้นมาข้างบนเหมือนเดิม เนื่องจากฝนจะตกนะครับ เราก็ย้ายเข้ามาอยู่ในศาลาของอุทยานหาด นพรัตน์นะครับ จังหวัดกระบี่นะครับ ซึ่งอยู่ติดกับถนนเลยนะครับ ฟ้าแลบๆฝนจะตก วันนี้เราก็นอนในศาลาเหมือนเดิมครับ โอเค เราเจอกันพรุ่งนี้นะครับ ว่าเราจะไปไหนกันต่อ
และอาหารในยามเช้าที่ง่ายที่สุด ก็คงจะหนีไม่พ้นแซนด์วิชไข่ดาวที่ดูจะเป็นอะไรที่ทำง่ายที่สุด
ถ่ายวิดีโอ ขนมปังไหม้ครับ <laughs> อีกทีทำเสียงได้ด้วย
มามามา
เดี๋ยวบินมาตี อะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
มาม่าต้ม
ต้มอะไร มันบอกทอดมาม่าไข่ดาวเมื่อกี้ เมนูใหม่
<laughs> เมนูใหม่ทอดมาม่าใส่ไข่ดาว
แต่ทำให้ดูดิทอดมาม่า
เออ <laughs> กินไม่ได้แล้ว
คล้ายๆผัดมาม่าป่ะ
ไม่กรอบๆเลย
<laughs>
และจุดหมายต่อไปเราก็ได้นั่งตกลงกันก่อนที่เราจะเดินทางกลับเกาะสมุย ก็คือน้ำตกบางสวรรค์หรือคลองน้ำใส ซึ่งเป็นทางผ่านของเราในการเดินทางไปท่าเรือ
กลับแล้วครับพี่ ขอบคุณครับ จ้า เดี๋ยวมาอีกแน่นอนครับพี่
และผมก็อดไม่ได้ที่จะเก็บภาพความทรงจำดีๆไว้เป็นรูปภาพ เผื่อว่าสักวันหนึ่งเปิดขึ้นมาเจอ เรื่องราวเหล่านี้ก็จะผุดขึ้นมาในหัวอีกครั้ง
ใสใสเหมือนบ้าเอ่อป่าป่าต้นบ้านน้ำลาดเลย อันนี้น่าจะใสกว่าด้วยไม่มีคนเล่น
เป็นไง ความใสไม่แพ้กันเลยครับ ธารน้ำใสหรือที่คนในท้องที่เรียกกันว่าคลองหลอกตา ซึ่งมีที่มาจากเมื่อใดก็ตามที่คนผิวดำลงไปเล่นน้ำก็จะดูขาวนวลขึ้นมาทันที คลองน้ำใสมีลำธารขนาดเล็กที่น้ำใสมากๆ ซึ่งเกิดขึ้นตามธรรมชาติ ซ่อนตัวอยู่ภายใต้ภูเขาขนาดเล็ก ซึ่งตั้งอยู่บริเวณถ้ำสิงขรและตำบลย่านยาว อำเภอคีรีรัฐนิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานี
กัดกับมด
จอดแล้วนะ
เนี่ยมันกัดกับมด
ถ่ายน้องกากะมด นี่เราวิ่งมากี่กิโลแล้วเนี่ย ทั้งหมดไปกลับหกร้อยกว่าๆไม่เกินหกร้อยห้าสิบ
และนั่นแหละครับ คือที่มาของมิตรภาพ หกสามเจ็ด การมีเพื่อนเป็นร้อยก็ไม่เท่ากับการมีมิตรภาพที่ดีของเพื่อนจริงๆเพียงไม่กี่คนหรอกครับ